นักเมืองชื่อดังกำลังจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เมืองอีกครั้ง นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี กำลังเตรียมต้อนรับหนึ่งในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทย นายวราวุธศิลปอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา เข้าร่วมพรรคภูมิใจไทย ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลในปัจจุบัน แต่ที่น่าสนใจคือ นายวราวุธยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เมืองของตนแต่กระแสข่าวก็กำลังสะพัดว่าเขาอาจจะย้ายมาร่วมพรรคกับนายอนุทิน และนายสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งเป็นแกนนำของกลุ่มบ้านใหญ่จังหวัดชลบุรี และนี่คือจุดที่เรื่องราวมันกลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจพรรคภูมิใจไทย จัดประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่ 1 2568 โดยมีนายวราวุธ พร้อมกับนายเสมอกันเที่ยงธรรม นายภานุวัฒน์สะสมทรัพย์ และนายอนุรักษ์จุริมาศมาถึงในเวลา 11 นาฬิกาแต่นายอนุทินกล่าวว่า เดี๋ยวรอดู เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการเข้าร่วมของนายวราวุธ นายอนุทินยังระบุว่าการเปิดตัวนายวราวุธจะต้องรอการประชุมก่อนและเขาจะเดินขึ้นห้องประชุมทันที ซึ่งก็เป็นการเตรียมความพร้อมสู่การเลือกตั้งที่จะมาถึง ซึ่งอาจมีการตั้งคณะกรรมการต่างๆ เช่น คณะกรรมการสรรหาผู้สมัคร คณะกรรมการนโยบาย และคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ในขณะเดียวกัน นายอนุทินยังเผยถึงสถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ ซึ่งกำลังเกิดขึ้นอยู่ใน 3 จังหวัดแต่จังหวัดพัทลุงและสงขลาเป็นจังหวัด ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดการช่วยเหลือกำลังดำเนินอยู่โดยการจัดตั้งศูนย์อพยพ และจัดหาวัตถุดิบ ในการประกอบอาหารให้กับผู้ประสบภัยนายกรัฐมนตรียังระบุว่าเขาจะลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่อีกครั้งในช่วงบ่าย เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ แต่ที่น่าสนใจคือกระแสข่าวที่กำลังสะพัดว่า นายวราวุธอาจจะย้ายมาร่วมพรรคกับนายอนุทิน และนายสนธยาคุณปลื้ม ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เมืองที่สำคัญจะมีผลกระทบอย่างไรต่อการเมืองในอนาคต และเหตุใดนายวราวุธจึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เมืองในขณะนี้ อีกหลายคำถามก็ยังคงค้างอยู่อย่างไรก็ตาม การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เมืองของนายวราวุธจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจในการติดตามในวันหลังๆนี้